Rub the lotion on your skin, throw the lotion in the basket. I will show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet. Show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet. Only do it to remove her from a plastic, and that's it. I smack earth, wind, fire, and flames out of these lames. Go from pretty to the range, you get hit like a train. Shatter your frame, but leaves a stain. Coppers covered in brains, calling the whole crew to help me fucking rid your remains. Buffalo Dill, rising syrup with a fill, the big kid a little young. Compare they fucking lift up your gun. This nine sparks bright like the fucking stars of the sun. Every war I've been in, I've begun and done one. The mind strapped attached to your broad G-strap. Your pussy with facts, my shooter stay strapped. The really clap, plus I really can rap. With one slap, I knock your man's clean the fuck out. Jump on his head, leave him dead. I pop the fuck out, show you really.
สวัสดีครับผมบาสนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Call of Duty Warzone Pacific นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นปืน Barret ของภาคคนวอลแบบไม่ใส่ scope จะใช้เป็น Iron Sight แทน Iron Sight ก็มีข้อดีเหมือนกัน คือมันจะไม่สะท้อนแสงเหมือนกับ scope ปกติของ snipe แต่มันจะเล็งค่อนข้างยากนิดนึงงั้นเรามาดูของแต่งชิ้นอื่นกันดีกว่า ชิ้นแรก muzzle ใส่เป็นอันสุดท้ายเลย คือผมอยากเพิ่มความเร็วกระสุนก็เลยใส่เป็นตัวนี้ ต่อมาบาเรลใส่เป็นตัวเพิ่มความเร็วกระสุนเหมือนกัน อันต่อมาเลเซอร์ใส่เป็นตัวเพิ่มเล็งไว สุดท้าย rear grip ใส่เป็นตัวเพิ่มเล็งไวเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของแต่ง Barret no scope โอเค ก่อนจะไปดู gameplay ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป โอเค ถ้ากดแล้วเจอกันในเกมเลยครับ เดี๋ยวผมขอเก็บตัวนี้ก่อน น่าจะได้นะ ค่อยๆเลาะพางไปกับสะพานมันไม่เห็นแน่นอน แต่น็อก โอ้โห แต่ตายเลย ฮัลโหล ไม่เคยยังไม่เอ่ย โอ้ มีว่ะ เชี่ยละ เอ้า ลืมไปไอ้เหี้ยมัน มันเป็นกระจกตันนะมันเป็นกระจกทึบอ่ะนึกว่าเป็นโอ้สวยเลย นี่ไอ้สไนตัวนี้แหละมันทำให้ผมเสียจังหวะ โอ้โหตายอยู่ <laughs> อนาถมาก เอาใหม่เอาใหม่ โป๊ะ นิ่ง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 เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย มึงเป็น มาสไน ช่างมันเถอะ กะจะโดนสไนกับมันแต่ มันใส่กระสุนอยู่ไม่ตาย วายไปแล้วจ้า ฮะ What อะไรครับผมอะไรฮะ ไอ้หมอนี่เฮ้ยไอ้ตัวนั้นเนี่ยที่เราสู้ยิงกับมันใช่ไหมวะ ไปก่อนดีกว่าเฮียมีคนยิง ผมเดามันน่าจะอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง อ้าวเดี๋ยวมาโดนผมได้ไง โอ้ย จืบ โป๊ะเอ้ามันมีสองตัวเหรอ ขอวิวบนนี้ก่อนกันแล้วกัน เฮ้เฮ้ นิ่งๆสิ นิ่งๆสินิ่ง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  <laughs> อีกตัวนี้ไงอีกตัวเดี๋ยว เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน นิ่งดิ เนี่ยผมอยากยึดจุดนี้ได้ถ้าจะยึดจุดนั้นนะต้องเก็บไอ้หานั่นก่อน โป๊ะเฮ้ยไม่โดนไม่โดนโป๊ะไม่โดนอีกแล้วโป๊ะไม่โดนอีกแล้ว โป๊ะเสือก <laughs> เราคือมือที่สาม ตายโอ้โห เอ้ยนัดหนึ่งนัดหนึ่งหัวโผล่หัวโผล่ นิ่งๆดินิ่งๆนิ่งๆ อ่ะยิงสุ่มไปไม่โดน โว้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  โป๊ะ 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 กระสุนเหลือไหม คัตเตอร์ ไปลูกพ่อ นัดเดียวห้วนๆเหลือนัดเดียวแล้วเหลือนัดเดียวแล้ว <laughs> โคตรคุ้ม เฮ้ มันลงมาแน่ นี่มันอยู่บนนั้นอะ ไอชิบหายโอ้มันมาละลงมาละ โอ้โอ้โอ้เชี่ยโอ้โหมันติดเขื่อ อ้าวหาจุดยิงฟรีก่อน ตรงนี้แล้วกัน ได้ไหมวะ ไม่น่าจะได้นะยิงตรงนี้นั่นไงเอ้ยมีตัวมีตัว มีตัวหลุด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 โป๊ะเฮ้ยไม่โดนโป๊ะไม่โดนโป๊ะไม่โดน โป๊ะหายไปดิ เอามีตัวอยู่ ระดับเดียวกับเราเหรอ ชั้นนี้ป่ะ เอา อยู่บนนี้จ้าอยู่ข้างล่างครับหันไปแล้วครับบน วาย อะไรจะวัดกันใช่ไหมจะวัดกันใช่ไหมจะวัดกันใช่ไหมฮะจะวัดกันใช่ไหม คิดผิดแล้วที่จะมาวัดกับบาเลต อ๋อนั่นไง โอ้โอ้โห โอ้ชิต อ้าวสไนเวนบันไลนี่อีกแล้ว โอ้โอ้ โอ้ เออ อ๋อ ได้มาตั้ง100,000 อย่าหาเล่นนะ ยิงยาก <laughs> สำหรับผมนะมันยิงยาก แค่อยากลองเล่นเฉยๆว่ามัน เป็นไง โอเค7คิวก็ประมาณนี้แหละฝีมือผมได้แค่นี้แหละ <laughs> ตอนนี้ในตอนนี้อนาคตไม่แน่อาจจะได้สัก18คิว ไปละ